ปฏิเสธกันแทบไม่ได้เลยนะครับว่ากระแสของหนัง live action ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานั้นถูกนำมาพูดถึงกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในวงการสื่อวงการภาพยนตร์และในแง่ของธุรกิจ ค่ายหนังหลาย ๆ ค่ายต่างพากันผุดโปรเจกต์ live action นำวัตถุดิบที่ตัวเองมีมารังสรรค์ปรุงแต่งแล้วก็นำเสนอให้กับผู้ชมอย่างเราๆได้ชมกันครับ แต่ใช่ว่าผลงานทุกเรื่องที่ทำออกมานั้นจะประสบความสำเร็จมีทั้งรอด รุ่ง แล้วก็ร่วงเป็นตาบาปให้กับนักแสดงและผู้กำกับที่พร้อมใจยอมเสี่ยงเอาอนาคตเส้นทางอาชีพของตัวเองมาเสี่ยงกับโปรเจกต์ live action ครับ ถ้าจะให้เล่าถึงประวัติว่า live action นั้นคืออะไรคงจะยาวจนเกินไป ผมเลยขอสรุปให้เข้าใจกันง่ายๆเลยครับ ว่า live action นั้นคือการนำผลงาน original หรือต้นฉบับ ไม่ว่าในรูปแบบของนิยาย วรรณกรรม หรือในรูปแบบของแอนิเมชันมาดัดแปลงให้กับคนจริงๆ ได้แสดงกันครับ ผลพลอยได้ก็คือคนดูอย่างเราๆนั้นจะรู้จักผลงานต้นฉบับกันเป็นทุนเดิมดีอยู่แล้ว และในแง่ของธุรกิจก็ง่ายต่อการทำการตลาดเช่นกันครับ ยกตัวอย่างกันง่ายๆอย่างในกรณีของ Disney Marvel หรือ DC Comics ที่พอประกาศว่าจะทำ live action นั้นก็แทบจะเป็นกระแสไวรัลกันทั่วทันทีเลยครับ และมันก็ยากมากครับที่จะไม่ถูกผู้ชมอย่างเราๆนั้นนำไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับกันทำให้บางครั้งตัวหนังต้องพยายามเคารพต้นฉบับเลยทำให้สูญเสียอรรถรสหรือองค์ประกอบสำคัญของตัวภาพยนตร์ไป และในวันนี้ครับเราจะไปพูดถึงผลงาน live action สุดยอดแย่ที่มีเค้าโครงมาจาก anime ฝั่งญี่ปุ่นไปกับเอ็มเล่าพอดแคสต์ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่เติบโตขึ้นมาในช่วงยุค 70 ตอนต้น คงได้มีโอกาสรับชมแอนิเมชันแข่งรถระดับตำนาน ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักทำแอนิเมชันหลาย ๆ ท่านนะครับ อย่าง Speed Racer ซีรีส์การ์ตูนขับรถแข่งเหนือมนุษย์ที่ถูกรังสรรค์ผลงานโดยคุณเทสึโอะโยชิดะ ออกอากาศครั้งแรกในปี 1967 จนถึงปี 1968 โดยตัวแอนิเมชันอย่าง Speed Racer นะครับ ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ปฏิวัติวงการแอนิเมชันทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยชื่อเสียงที่ง่ายต่อการทำการตลาด โปรเจกต์ live action เรื่องนี้นั้นเลยไปเตะตาสองพี่น้องวอนชอสกี้ผู้ที่ให้กำเนิดไตรภาคอย่าง The Matrix ครับ ด้วยความดังของต้นฉบับบวกกับความดังของผู้สร้าง The Matrix พร้อมกับทุนสร้างระดับ 120 ล้านเหรียญ มันจึงไม่เป็นเรื่องแปลกเลยครับที่คนดูอย่างเราๆนั้นจะคาดหวังกันเป็นธรรมดา แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวหนังนั้นดันทำรายได้ไปแค่เพียง 88 ล้านเหรียญทั่วโลก ถึงแม้ตัวหนังนั้นยังพอได้รับคำชมทางด้าน Visual Effect แต่นอกจากเรื่องนี้นั้นส่วนที่เหลือมันแทบจะไม่มีอะไรดีเลยครับ Speed Racer ฉบับ Live Action เลยเปรียบเสมือนตาบาปให้กับทั้งนักแสดงและผู้กำกับไปอีกนานเลยครับ ฉันจะมอบชีวิตครึ่งหนึ่งของฉันให้กับเธอ และเธอจงมอบชีวิตครึ่งหนึ่งของเธอให้กับฉัน การแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียม 2 ประโยชน์สุดคลาสสิกจากแอนิเมชันที่ถูกยกย่องให้เป็นแอนิเมชันที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ถูกจัดอันดับโดยเว็บไซต์ Animation List อย่าง Fullmetal Alchemist เรื่องราวของสองพี่น้องเอ็ดเวิร์ดที่ออกประจนภัยตามหาศิลานักปราชญ์ในตำนาน เพื่อคืนร่างให้กับน้องชายผู้ที่ถูกโยกย้ายวิญญาณเข้าสู่ชุดเกราะผลลัพธ์จากเหตุการณ์ที่สองพี่น้องนั้นได้ไปฝ่าฝืนข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดของการเล่นแร่แปรธาตุคือการชุบชีวิตคนตายให้กลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแอนิเมชันเรื่องนี้นั้นนับว่ามีองค์ประกอบทุกอย่างที่เหมาะกับการทำเป็น live action เลยครับ ด้วยเรื่องราวที่เข้มข้นบวกกับมิติตัวละครที่ละเอียดอ่อน Fullmetal Alchemist เลยเปรียบเสมือนวัตถุดิบชั้นเยี่ยมที่รอเพียงเชฟมาปรุงแต่งเท่านั้นครับ และมันก็เกิดขึ้นจริงในปี 2017 และมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ทางญี่ปุ่นยังไม่สามารถผ่านด่าน live action ครั้งนี้ไปได้ โดยตัวหนังนั้นทำรายได้เปิดตัวไปแค่เพียง 2.3 ล้านเหรียญและทำรายได้ทั่วโลกไปแค่เพียง 8 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ City Hunter ฉบับเฉินหลงแสดง แค่ได้ยินชื่อคงต้องหยุด pause แล้วฟังให้แน่ใจอีกสักรอบนะครับว่ามันมีจริงๆเหรอ แต่มันเกิดขึ้นจริงครับ City Hunter นั้นเป็นเรื่องราวของเรียวซาซาเบะนักสืบเอกชนที่มีความสามารถในการยิงปืนระดับ wanted ครับหรือประมาณว่ายิงยังไงก็เข้าเป้าครับที่ต้องมาคอยรับมือกับคดีต่างๆพร้อมกับสาวๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตครับโดยตัว manga นั้นได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงปี 1985 จนถึงปี 1991 นะครับแล้วพอได้สตูดิโอผู้สร้างกันดั้มอย่างซันไลท์มาทำแอนิเมชันฮะยิ่งส่งเสริมให้ City Hunter นั้นดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้ครับ องค์ประกอบที่ครบรสทั้งแอคชั่น comedy และความโรแมนติก City Hunter ที่นำแสดงโดยเฉินหลงนั้นก็มีโอกาสลุ้นที่จะประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นตัวหนังทำได้แค่ถูกจดจำในหมู่แฟนๆของเฉินหลงและก็ City Hunter เท่านั้นเองครับ เมื่อมนุษย์ต้องอาศัยอยู่ในกำแพง รอคอยวันที่พวกมันพังทลายเข้ามา และในวันนั้นมนุษยชาติคงถึงคราวล่มสลาย ถึงแม้ใครที่ไม่ได้เป็นแฟน manga ก็คงเคยได้ยินหรือเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับ กับ Attack on Titan เรื่องราวของเอเลนผู้ที่อาศัยอยู่ใน Wall เพื่อที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้ถูกกินจากไททันยักษ์ครับ ต้องขอบอกตามตรงนะครับว่า Attack on Titan นั้นมีองค์ประกอบที่พร้อมจะเป็นภาพยนตร์ดีๆเรื่องหนึ่งได้เลยครับทั้งมิติตัวละครเรื่องราวการเมืองการหักหลังและความเชื่อมโยงต่างๆ แต่พอทำมาเป็น live action จริงๆแล้วนั้นตัวหนังแทบไม่ได้ใส่องค์ประกอบเหล่านั้นลงไปเลยครับ บวกกับ CGI ระดับพังพินาศและมุกตลกที่แทบจะไม่ขำเลย เลยทำให้ Attack on Titan ฉบับคนแสดงนั้นได้สร้างความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งให้กับคนดูอย่างเราๆครับ
To defeat this threat.
มันคงจะเสียมารยาทเกินไปถ้าไม่พูดถึงผลงาน live action ที่แทบจะถูกสาปส่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ live action จากทั่วทั้งโลกเลยครับ อย่างดราก้อนบอลฉบับคนแสดง ผลงานต้นฉบับจากศิลปินผู้ที่เป็นตำนานของญี่ปุ่นอย่างอากิระโทริยามะดราก้อนบอลนั้นเปรียบเสมือนทูตทางวัฒนธรรมเคียงคู่กับโดเรมอนหรือการ์ตูนดังหลาย ๆ เรื่องเลยครับ แต่พอมันได้มีโอกาสทำมาเป็นฉบับคนแสดงแล้วโกคูดันกลายเป็นวัยรุ่นอเมริกาธรรมดาธรรมดาครับ พร้อมกับราชาปีศาจพิกโกโลที่หน้าตาคล้ายกับเอเลี่ยนใส่เกราะพลาสติก มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้นั้นการันตีความบรรลัยจาก IMDb ไปที่ 4.3 คะแนนที่หาความดีงามแทบไม่ได้เลยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่ามีหนัง live action เรื่องไหนที่แย่มากอย่าลืมมาแชร์กันบ้างนะครับ